ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มีหลายคนทำนายนะครับ รวมถึงนักวิเคราะห์พยายามที่จะบิวหรือว่าพยายามที่จะ ส่งแรงให้ Pakadot เนี่ยไปถึง $50 ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ เป็นไปได้หรือไม่ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็มาติดตามชมด้วยกันในตัวคลิปนี้นะครับ ว่ารายละเอียดของราคาความแข็งแกร่งของ Pakadot เป็นยังไงบ้าง และเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่จะถึง $50 ภายในสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราตั้งโจทย์ว่า Pakadot จะไปถึง $50 ได้หรือไม่ เรามาลุ้นกันนะครับ ถ้าเกิดถึง $50 ภายในเดือนตุลานี้ได้กด 1 ถ้าไม่ได้กด 2 นะครับ เราจะเห็นว่า Pakadot มีการเติบโตอย่างเรื่อยๆเลยนะครับ ในนี้เขาบอกว่าข้อมูลว่ากราฟเนี่ยนะครับเอียงขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดตัวเลยนะครับ ถึงแม้ว่าบางช่วงมันมีการลดลงบ้าง แต่แม้ว่าการเพิ่มขึ้นทั้งหมดเนี่ยที่นี่หรือที่นั่นนะครับ ที่กราฟนะ เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้ว DOT อ่ะดูเหมือนว่าจะเป็นสัญญาณที่ต้องเก็บไว้ตลอดเลย คือว่า มันเป็น chain หนึ่งนะครับ มันเป็นเครือข่ายหนึ่งที่ น่าเก็บนะครับ ถ้าเกิดพูดในถึงระยะยาวเนี่ยน่าเก็บนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ย มันมีขึ้นนะครับ แล้วก็มีลง นะ Pakadot เนี่ยเคยลงไปถึง 34.88 นะครับประมาณนี้ จาก 40 เราก็มีขึ้นมีลงฉะนั้น ราคามันพอเวลามันพุ่งก็พุ่งเลยนะครับพอเวลามันพักตัวมันก็พักเลยนะครับฉะนั้นใครที่ชอบเนี่ย ผมแนะนำเลยสายพวก altcoin พวกนี้ ต้องเก็บทีละตัวเลย แล้วก็เก็บเป็นไม้ด้วย ใครชอบ Pakadot นะ จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มของราคา Pakadot เพราะส่วนตัวผมไม่ได้เล่นมากแต่ผมดูราคามันอยู่ตลอดนะครับ และก็ Pakadot เนี่ยก็เขาได้วางเป้าหมายไว้แล้วว่า มันจะถึง $50 ภายในปีนี้ เราต้องมาดูว่าคุณสมบัติของข้อมูลและก็คุณสมบัติของราคาของ Pakadot เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติของข้อมูลอย่างที่แรกคือเรื่องของกราฟ เขาบอกว่าตั้งแต่ เปิดตัวมากราฟมีการเอนขึ้นตลอดนะครับ เราก็มีการพักตัว แต่มันก็จะมีการไต่เป็นขั้นบันไดตลอดเลย โอเค อันนี้ข้อมูลที่1ข้อมูลที่2นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า Pakadot เนี่ย มันมาจากไหนนะครับ แล้วมันเป็นยังไง Pakadot นะครับ มีเหรียญที่ชื่อว่า DOT DOT นะ เป็นโทเค็นของมันนะครับ Pakadot เนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับใน บทความนี้เขาบอกมันเป็น parachain นะครับ คือได้รับการยอมรับมากนะครับ แล้วก็มีการ ทำงานแบบ ข้ามนะครับระหว่าง chain ด้วยนะครับ เนื่องจากแพลตฟอร์มอันนี้มันเป็นการกระจายอำนาจแบบ Open Source แล้วมันมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงในการถ่ายโอนข้อมูลในทุกๆประเภท นอกจากนี้นะครับเป็นPakadot เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มบล็อกเชนที่ได้รับการยอมรับอย่างดี และมีการวิจัยพัฒนาแพลตฟอร์มของตัวเองตลอดนะครับ ฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ก็เลย proof นะว่า Pakadot เนี่ยจะไปถึง 50 ดอลลาร์ได้ เพราะมันมีการพัฒนามีการ บอกนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามในเว็บไซต์หลังบ้านของ Pakadot ก็จะรู้นะว่าเขามีการ ไต่และพัฒนาตัวเองตลอดเลย นั้น Pakadot เนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ และทำให้เราเห็นว่า Pakadot มีการเติบโตตัวเองตลอดนะ ไม่ว่าเรื่องกราฟ และก็ข้อมูลของโปรเจกต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจาะข้อมูลของโปรเจกต์ทีหลัง แนะนำว่าใครเป็นแฟนของ Pakadot ถ้า คลิปนี้นะครับ มียอดไลค์เนี่ย เกิน 100 ไลค์เนี่ย ผมจะทำข้อมูลมาเฉพาะเลยนะครับ แต่อันนี้เอาของราคาก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเราต้องพิสูจน์นะครับ แฟนหรือฐานของ Pakadot ก่อนว่า มีใครบ้างนะครับ หรืออยากให้ทำกลุ่มที่พูดคุยเฉพาะ DOT หรือ Pakadot เฉพาะเลย อันเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ ขอ100ไลค์เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ เราจะดูการเปลี่ยนแปลงนะ ข้อมูลที่ 3 คือข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของราคา ตั้งแต่ปี 2020 Pakadot เนี่ยมีราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2.875 ดอลลาร์ ใช้ระยะเวลาเพียง 7 เดือนเข้าถึงปี 2021 ราคาไปถึง 47.95 ดอลลาร์นะครับ และบางครั้งนะครับ ตลาดก็ช่วงสู่ตลาดกระทิงอย่างตอนนี้ เนื่องจากบิตคอยน์และ Ethereum ด้วย แต่บางช่วงนะครับ ในประมาณ 3 เดือนที่แล้วราคาเนี่ยตกต่ำที่สุด ราคาเนี่ยนะครับ เคยตกไปถึง 10.98 ดอลลาร์นะครับ แล้วไต่ขึ้นมาถึง 34.78 ดอลลาร์นะครับ ภายเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะเห็นว่าPakadot เนี่ยมันเคยตกไปถึง 34.8 นะครับ 78 หรือ 88 ด้วย นะครับ เราก็มีการปรับขึ้นมา 42.91 นะครับ ในขณะนี้ราคาเนี่ยมีประมาณ 40.69 ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ได้รายงานข่าวอยู่นี้ เมื่อพิจารณา 24 ชั่วโมง อันนี้เป็นข้อมูลที่ 5 นะครับ เมื่อพิจารณา 24 ชั่วโมงนะครับ DOT ก็มีการเพิ่มขึ้นประมาณ 15% นอกจากนี้มูลค่าการตลาดโดยรวมของ DOT นะมีมูลค่าเกือบ 41 พันล้านดอลลาร์ ด้วยสถิติทั้งหมดนะครับ และกราฟในปัจจุบันเนี่ย นักวิเคราะห์ ที่ชื่นชอบคริปโตนะครับ ก็คาดการณ์ว่า DOT หรือ Pakadot เนี่ยในเครือข่ายเนี่ยโดยเฉพาะเหรียญ DOT นะที่เป็น โทเค็นของมันเนี่ยในเดือนตุลาคมนี้จะไปถึง 50 ดอลลาร์ ไปได้หรือไม่เราว่ากันอีกทีนะครับ ข้อมูลมีประมาณนี้นะครับ 4-5 ข้อที่เราต้องดูด้วยกัน 1 นะครับ เรื่องของกราฟนะมีแนวโน้มขึ้นตลอด 2 คือเรื่องของโปรเจกต์มันเป็น เครือข่ายนะครับหนึ่งที่ ทำงานเอามาจาก Ethereum แต่คุณสมบัติพิเศษคือมันการถ่ายโอนข้อมูลอะไรพวกนี้มันปลอดภัย และก็มีการ cross ข้ามระหว่าง chain ด้วยนะครับ แล้วก็มีการพัฒนาโปรเจกต์ของตัวเองอยู่เสมอ พัฒนาระบบนิเวศเครือข่ายของตัวเองเสมอนะครับ แล้วก็ทำให้แฟนคลับทราบด้วยนะครับ แล้วก็คนเริ่มมีความมั่นใจนะครับ ข้อมูลในส่วนที่ 3 ก็สำคัญเลย Pakadot นะครับ มีแนวโน้ม การเปลี่ยนแปลงของราคายังไงบ้างนะครับ บางช่วง 3 เดือนที่แล้วราคาต่ำไป 30 กว่าดอลลาร์นะครับ แล้วก็พุ่งมาถึง 47 นะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่า ราคาในเดือนนี้จะถึง 50 ดอลลาร์ ถึงได้หรือไม่ได้ ก็ลองกดดูแล้วกันนะครับ ได้คือกด 1 ไม่ได้คือกด 2 ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้ ใครมีความรู้ อยากใส่อะไรใส่มาเลยนะครับ เต็มที่ก็ ผมไม่ได้ทำคลิปนี้ละเอียดทำแต่เรื่องราคาเท่านั้นนะครับ ผมอยากดูกระแสก่อนนะครับ เพราะว่าเหรียญบางเหรียญเนี่ยมันก็อยู่กระแสด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมทำคลิปมาเนี่ย ในช่วงนั้น respect อ่ะคนตอบสนองยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็อาจจะข้ามไปก่อนนะครับ แล้วค่อยๆ ทำทีละคลิปทีละคลิปเพื่อจะทำให้ เอาใจนะครับสำหรับแฟนของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์กับไลค์ก็จะเป็นแรงผลักดันที่ผมจะทำ DOT ต่อไปหรือเปล่านะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ไปต่อนะ ผมก็พยายามที่จะทำ เรื่องเกี่ยวกับประวัตินะครับ ที่มาที่ตั้งนะครับ ระบบเครือข่ายเบื้องต้น โอเคเนาะผมก็จะทำไว้นะครับ ใครอยากรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักเข้ามาได้เลย ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วเราทำกลุ่ม Pakadot หรือ DOT ด้วยนะครับ ก็สามารถทักเข้าไปใน Facebook ได้ พอในคลิปนี้นะครับ เราก็ พยายามที่จะเอาใจแฟนคลับเต็มที่นะครับ เกี่ยวกับเหรียญต่างๆนะครับ ก็ใครชอบเหรียญนี้ก็ กดไลค์เลยละกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราหวังว่า Pakadot หรือ DOT จะ go to the moon ด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะเติบโตไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ